ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับไปเยอะแยะแล้วครับหนุนนะครับนักข่าวเยอะแยะแลครับแล้วมาครับครับมาอยู่ตรงนี้นะคมากันเยอะแยะแล้วครับนี่เราก็อยู่เฉยๆครับอยู่เฉยๆครับน่ะคนใส่หมวกเห็นไหมครับที่เขามาก็จะกระเดะหมอหนุ่มครับจำได้ใช่ไหม เสื้อเสื้อใส่หมวกเสื้อใส่หมวกไครเอ่ยใขรเอ่ยเมื่อกี้เข้ามาฉลองหมอหนุ่มแต่หมอหนุ่มไม่เล่นด้วยครับครับผมก็เลยออกมาแล้วก็นอนครับคนนี้ครับไขรเนาะไข่เนาะนี่ครับไขรเนาะนี่มากระดักกระแดะวันนั้นนะครับหมอหนุ่มไขรเนาะคนนี้คนนี้ไขรเนาะหมอหนุ่มก็พยายามอยู่ห่ทางนะครับอย่าสนใจครับอย่าสนใจอย่าใจครับคนเยอะพวกมันไม่กล้าแล้วครับนครับคนนี้ไขรเนาะ ให้เนาะนี่ครับแล้วก็อีกคนนึงครับใครครับนี่ครับนี่คนนี้เลยคนนี้เลยที่เข้ามาขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ข้างๆหมอหนุ่มเนาะวันนั้นกระต๊อกกระแดะหมอหนุ่มเนาะแค่กระทันนิดหน่อยเนาะ พยายามจะยุยแย่หมอหนุ่มให้หมอหนุ่มโมโหเนอะหมอหนุ่มก็พยายามจะใช้สติอารมณ์ระงับความโกโรธครครใครเนาะวันนั้นใครเนาะตัวใหญ่ๆวันนี้ใช่ไหมคน <c oughs> ไหนปราปู่วาริจิตเนาะต้นครับต้นกันถ่ายเฉยๆโอเคไม่พูดคําไม่พูดอยู่เฉยแลวครับมันจะถ่ายอยนะู่เฉยเนาะ พยายามถ่ายอยู่เฉยๆนะครับผมจะไม่ยกแยงแต่แข่งรั่วให้เขามาเดินใกล้ๆเขามาผมก็จะเดินหนีเมื่อกี้เดินมาเออ่น้ําหน่อยน้ําหน่อยน้ําอะไรครับผมเดินหนีก่อนวตฒนหน้ากรกตพอดีนะครับกันนะครับอะไรใกล้ๆอันนี้ใครหนอกันนี่ใครหนอนี่ใครหนอใหนอใคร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 ที่เคยมาหาหมอหนุ่มแล้วทะเลาะด้วยกัน ได้แล้วดุเฟมดุบอลนะครับเป็นไหนเนาะนีเสียงไหบอะไรกันเนาะไปไหนครับไปไหนนครับนี่คนนี้นะนะดุเฟรมดุเฟรมดุบอลมึดตึบมึดตึบเราเราได้แค่ถ่ายเนาะ แล้วทำอะไรตรงนู้นครับให้หมอหนุ่มก็ไม่พูดอะไรครับเพราะว่าธนาบอกว่าให้หมอถ่ายอย่างเดียวครับอย่าไปพูดกระเซกกระแสเลยครัับต้งขากล้อองก่นนะครับพยายามอยู่เฉยๆครับเราก็พยายามจะถ่ายอยู่เฉยดีกว่าไม่ออกว่าจะาย้ายเขามาเนี่ยนะครับเนี่ยครับนันะครับนันะครับเสิ็จแล้วนี่ไปรถกับข้าวนะ ซื้อลับขคาวปะนะครับไปใช้กันบื้นๆโอ้ไปซื้อลับขคาวไหนเดินไม่ไหนละอ๋ออยู่นี่ติดอยู่นี่ติดเป็นติดเป็นอยู่โน่นอยู่โน่นครับอยู่โน่นอยู่โน่นอยู่โน่นครับอยู่โน่นวายไปซื้อถ่อกไยไม่เห็นหนูพูน้ำตัวใหญ่ไม่เห็นอยู่ตรงนี้กันเนาะอยู่นี่ครับอยู่นี่โอ้โหมาทั้งหมดเลยครับมาทั้งหมดเลยครับพระเจ้าจอร์ดมาแล้ว ถอยดีไหมถอยดีไหมถอยดีไหมเดี๋ยวองค์ปู่จัดการ <laughs> โอ้มามากันเต็มเลยครับอนอนหนุนหลบดีกว่ามั้งมาหวังได้อยอดโอ้ยเป็นเสียงครับเป็นเสียงไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้วครับวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วครับวิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้ว ิงแล้วมีดุ๊กดิ๊กที่มีแล้วไปได้ครับดิ๊กยำส่งไปแล้วไปได้ครับวิ่งไปแล้วไปไดครับใครโยคะคลิปอ่าใครโยคะยังไงพวกเนี่ยหมอพวกก็บอกว่าแล้วครับมีนาไมะพร้าวเอ่อเปอร์เอิรญหมอนุ่มจะวิ่งป่ายางก็น่าเกลียดก็บอกว่าให้ต้นฮักกอกๆขายน้ำแทนแล้วกันเปอเอิร์นเจ้าเจ้าทางหมอผีนะบอกว่ามีน้ำอะไรขายบ้างแล้วก็อีกเจ้าเจ้าหนึ่งครับที่มาหาหมอหนุ่มเนาะอาจจะมา กระดอกกระแดกหรือว่าเข้ามาเพื่อให้มองโหหรือเปล่าไม่น่าจะมาวันนี้มาแบบเหมือนมามาดีมาไรมาไงหรือเปล่านะขมาระใสเหย้าเหย้าเย้าเหยี่ยมหมอเาถ่ายกระปูของเราครับผมถ่ายองปูของเรานะครับเนันนี้ครับครับเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับนะนะเมื่อกี้หมอหนุ่มหมอหนุ่มก็ไม่รู้ทำไงแล้วเพราะดิงเขามาหาหมอหนุ่มเลยครับเดี๋ยวก่อนนะครับ ใช่เมื่อกี้ก็ดิ่งมาหาเลยครับใช่ใช่ยกตีนใส่ youtube เลยมันมีการยกตีนใส่ YouTube ด้วยนะโอ้โหพระเจ้าจ้อนเลยมันจะมาอีกมันกลับมาเอารถและจะเอาเพลงมาเปิดบ้างใช่เจอเพลงเราเปิดก็ไปมันหนีหมดเลยครับมันติดเรื่ิงสินนะครับดิ่งเข้ามาหาหมอหนุ่มเลยครับสองคนนะครับจำได้ไหมสองคนตัวตัวใหญ่ๆคนหนึ่งแล้วก็ตัวใหญ่สองคนดี่กว่าตัวใหญ่ทางหมอผีนะ มาาหผมมีน <jam Stadium> <laughs> uh, okay, oh, ้ำไม่กินมั่งมีน้ำไม่กินมั่งผมเอออาเออเอาเข้าบัญชีตัวไอเราขายน้ำเราก็มารยาทดีอ๋อครับเดี๋ยวให้ต้นท่าเกาะมาทำครับน้ำมะพร้าวเนี่ยมะพร้าวล้างหน้าเลยเนาะตอนของมาร์กเงียบครับมอสบอกดีนะทนายบอกให้หมอมเงียบๆอย่าไปต่อรถต่อเทียงเนาะไม่ต้องขายครับผมผมก็ไม่ได้ขายครับผมก็เลยว่าอ๋อเดี๋ยวให้ต้นท่าเกาะมาขาย S <S> มันก็เขาก็รู้ว่าหมอหนุม่มเคยขายน้านะแต่หมอหนุ่มอ่ะก็คืออยากจะขายนะแต่ว่าหนึ่งผมเกรงใจเอฟซีทุกท่านครับผมก็เลยไม่ขายก็บอกว่าให้ให้ต้นฮักก,อ,อ,ก,กอ,อกขายไปนะจริงๆอ่ะคือผมไม่คนขายอะครับแต่ว่าให้ต้นฮักกอ,อกเขาขายนะเพราะว่าหนึ่งผมกลาลังไล่อยู่แล้วแล้วหอมแล้วอะไรนะแล้วหมอหนุ่มไม่ยกตีใส่ให้มันดีว่าไแล้วยกตีผมโอ้ยผมยกตีผมก็โดนสี่ตีเดียครับผมมีก็่สองตีน,น,นึง โอ้ยต่โยตีผมโดนสี่ตีแล้วผมจะเหลือแล้วผมตัวน้นอยเขาตัวเริ่มทมเหมือนเนาะแมคุณประานครับบอกมันปิดร้านแล้วครับมีมอกี้ไกรได้เห็นไหมครับโดยก็ามาหาหมอหนุ่มเลยครับมีอะไรกินมั่งมีอะไรกินมั่งจะกินตัวจีนเหรออ<า>ยาโอ้ยผมตั้งตัวเอเมื่อกี้ผมว่าผมจะหลบมนะหลบไม่ทันครับเพราะเขาเห็นผมแล้วครับสองคนนะทางฝ่ายมอผีนะครับแล้วก็สื่อนะครับตรงมาหาหมอหนุ่มเลยครับหมอหนุ่มก็ทำาย่งดีว่าในที่สุดก็ เอ้ยหนีไม่ทันครับเขาว่ามีอะไรกินบ้างมีอะไรกินบ้างผาบอกเออ,เอ,อน้ำมะพร้าวหรือน้ําอะไรเนาะผมบอกเออเดี๋ยวให้ต้นทักเกาะๆมันมันปั่นนะพมันยังร้ายอยู่นะเ,เราก็ไม่รู้จะทําไงนะประชิดตัวนะครับ,นนรบห,หนึ่งปีครับหมอนุ่มคือจุดอ่อนเขาเลยใช่เขาจะแย่ๆๆนะครับมาเอิญหมอหนุ่มเดินไปทางงูนะครับมันก็เลยไม่ตามมาว่าพวอ,อ คนที่อยู่ข้างๆหมอนนมีมีหลายคนนะหรอนหมอนุ่มไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเดียวนะเขาก็เดินไปฝั่งนน้นนะไปเด็กกระแดกคนหนึ่งต่อเขาพยายามมองหาหมอนนุ่มว่าหมอนนุ่มเดินไปไหนครับเดินหมอนนุ่มครับใช่หมอนนุ่มไปเดินวิ่งเข้าไปห้องน้ําเมื่อกี้มันก็เลยไม่ตามครับคุณเจเอสนะครับเขาไปหรือยังคะไม่น่ามาละเดี๋ยวน่าจะมาครับกลับเขากลับไปทางทางนูนครับไปทางทางถิ่นเดิมครับ คุณสีโคตนรนครับมันหนีเพลงมันจะลงไลฟ์แล้วขึ้นใหม่สู้เพลงมันจะเปิดเพลงมันด้วยครับหนีเพลงครับก็หนีเพลงครับเดี๋ยวคงมา,มาครับเดี๋ยนี้คงมาใหม่นะพอร้านแมวตอยเปิดเพลงหนีกันหมดเลยครับคุณเอพิซิด,ด,ดีมันจะจำเราไม่ได้อย่าเจอคุณบุญตานะครับหมอหนุ่มปิดวาจาเดียวเป็นเรื่องล่อยตาม ทนายบอกโอเคครับผมจะไม่พูดเลยเนาะก็เอฟซก็เข้ามาดูผมให้ผมเงียบๆเนาะผมจะไม่พูดอะไรมากมายเนาะครับบิดบาจาเมื่อกี้เกิดไปแล้วครับเข้ามาไปชิดตัวหมอหนุ่มเลยครับมีอะไรกินมัางมีอะไรกินมัางตายแล้ว,วะจะมากินกินโต๊ะร้านหมอหนุ่มมาทําไงดีว่าดีนะผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะเดินมา เขามาเป็นโอ้โหมืดปลามวดิงกันเลยนะตกะจเลยครับดีนะพวกพีๆน้องๆอ,อยู่ข้างๆผมนะผมก็เลยบอกอ๋อให้ต้นทัทเดี๋ยวในหะ้นักทำผมก็เลยปีๆออกเลยครับทิ้งกล้องเลยเมื่อกี้นะไม่ได้หนีครับทิ้งกล้องครับไม่อยากจะ,ะต,ต่อเล้ะต่อเถียงเนี่ยนะเพราะาทนายกับ f อฟบอกว่าอย่าไป ต่อร้องต่อเถียงทางท่านวาจาเขาเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีประเด็นหลายๆอย่างอ่ะหมอหนุ่มก็ทําตามเอตีหลายๆท่านนะครับกับทนายสมงเกติธมรมนาหมอหนุ่มไม่ใช่คนแบบนี้นะหมอหนุ่มประเชิญหน้ารับรองอ่าเละเละนะครับเละทางด้านวาจาครับไม่ได้เละทางด้านร่างกายนะเละทางด้านวาจาครับรับรองหมอหนุนะ่มวาจาหมอหนุ่มไม่เป็นรองใครนะครับอโยกสายโยกขวาโยกหน้าโย,ยกหลังมือเันลั่นไปเอประมาณนั้นและครับนี่เป็นไงครับคุณมิก เานะครับหยุดพูดถึงพวกเขาได้แล้วโอเคครับไม่พูดแล้วครับเราก็ดูเจ้านิกกี้นะนิกกี้ครับนิกกี้ปังถนนแล้วครับเนี่ใครมาครับนิกกี้นิกกี้ปังถนนแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวเขาคงมาอีกเปล่าครับอันนี้หนูนาเซรีนาครับมาแล้วครับเี็นหนูนาเซรีนาตัวตาแล้วครับนี่นาตัวตาตัวตาแล้วครับนิกกี้นิกกี้เอ้ยเจ้านิกกี้ครับมีอะไรครับตรงนี้มีอะไรไหมไอ้มีอะไรนะ เรดูกับปูไปจิตน,น่าร้าๆครับเรดูนี่ครับปูไปจิตน,น่ารักนี่แหละเมื่อกี้มาเต็มเลยมาทำอะไรอะไรอุย้ยหมอน,นุ่มก็หลบแล้วหลบเห็นหมอน,นุ่มจนได้ครับไม่ต้องไปสนใจมันครับผมคุณอลิสานครับเขามายั่วระวังด้วยค่ะใช่ครับมายั่วหน้าร้านหมอน,นุ่มเลยนะมาสองมาสองคนที่มายั่วันั้นมาสองสองคนใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเลยเนาะแล้วก็มาอีกแก๊งหนึ่งแก๊งไหนก็ไม่รู้นะครับแก๊ง แกงน่ารักคายงวันรัตนานะครับหิวแสนจริงๆคุณพักกางานป้อนะครับหมอหนุ่มเยเดยอยู่ไหนเยเดกลับไปแล้วครับเพราะเยเดกันอยู่กันหนกดีครับท่านเมื่อนีเยเดกลับไปแล้วมันก็เลยไม่หนกเลยนะเราะว่าเยเดอาจจะช่วยในทางด้านวาจาหมอหนุ่มนะหยุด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 คุณอังคณาครับหยุดหยุดหยุดคุณจินตนานะครับพูดมากจังขาหมอหนุ่มอย่าปากเกินับคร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 ับ ครับเพราะว่า,วาผมตัวน้อยเครับผม,ผมโอเคครับอยู่เงียบๆก็ดีแล้วพาลุงเดือดร้อนครับมหมอหนุ่มก็กลัวนะครับโอ้โหเมื่อกี้มาแบบไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเนาะมีการแบบยกยกยกเท้าพัสุ้าให้ด้วยเนาะอะไรกันเนี่ยมีการยกเท้าด้วยนะใครเห็นหรือเปล่าเน,ะนาะคุณหันสาววิงวอนหมอหนุ่มเขาจะมาเล่นหมอหนุ่ม <laughs> เพราะหมอหนุ่มพูดเยอะใช่ครับเกือบไปแล้วครับ หมอหนุ่มก็เลยโยนให้ต้นท่าก,กอกบอกว่าอ๋อเดี๋ยวให้ต้นท่าก,กอกปั่นครับปั่นนามะพร้าว <laughs> <laughs> ผมก็เลยโยนให้ต้นท่ากอกแล้วแล้วผมก็ปั๊บผมหลบไปอยู่ด้านหลังเลยมอจะประคุ<ๆ>้เข้าน้ำปุ๊บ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 แหมเป็นไงครับหมอหนุ่มเร็วไหมครับทันหันเลยไปุ๊ฉ <อ isis> ี่กันนั่นแล้วดูแล้ว่หมอหนุ่มต้องหลบก่อน <laughs> หมอหนุ่มไม่ได้กลัวนะแต่ว่าแต่นายสมเกียรกับเอฟตีทุกท่านบอกว่าให้หมอหนุ่มหยุดวาจาแล้วก็หยุดต่อร้อต่อเถียงเขาเนาะหมอหนุ่ม ไปหลบอยู่ด้านหลังครับไปอยู่ห้องน้ําแล้วก็เดินมาเข้าในป่าครับเพราะว่าหมอนุ่มไม่ได้กลัวนะครับอย่าหาหมอนุ่มขี้กลาดหมอนุ่มไม่ได้ขี้กลาดครับหมอนุ่มเกรงใจ f อฟทุกท่านแล้วก็เกรงใจชนะสมเกียรติครับให้เกียรติครับว่าเนี่ยเขาเคยบอกแล้วว่าให้ปิดบาจารยาไปรอดต่อเสียสงกับเขาโอเคครับหมอนุ่มก็ทําตามทุกอย่างนะครับแต่ว่าอย่าติดกับเขาใช่ครับเขามาเท้าเย้าแย่นะมาถึงหน้าร้านเลยเนาะหมอนุ่มก็หลีกเลี่ยงครับ หมอหนุ่มอาจจะอ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะครับขอบพระคุณนะครับ471ท่านนะครับ929ไรนะครับช่องหมอหนุ่มเห็นชัดช่องอื่นไกลครับผมกล้งช่องอื่นไกลครับแต่ชัดดิครับมาเพราะผมร่วมทุนสร้างขนาดนี้เพื่อเอทุกท่านนะครับเนี่ยครับยอมอดมื้อกินมื้อเพื่อให้็อดเดือดเพราะว่าเขาประชิดตัวหมอหนุ่มหลายๆคนแล้วครับเราผมก็เลยก็ต้องให้ชัดเจนนะครับแต่ว่าเขาวันนี้เขา มาสั่งน้ำหมอหนุ่มหมอหนุ่มก็เดินเดินหนี <c oughs> ผมไม่อยากขายครับแต่ว่าผมผมเกรงใจเนาะเกรงใจเอฟซีเกรงใจทนายผมเกริว,ว่าหนึ่งกลัวจะประทะด้านวาจานะ ถ้าเกิดเขาสั่งน้ำขึ้นมาทางแม้อะไรไม่เดกในทํานี้ผมก็คงคงจะน่าเศร้าไปนานนะเป็นบาร์เทนเดอร์มาตั้งหลายปีนะยีิบเก้าปีแต่เขาบอกชมว่าอร่อยอร่อยอร่อยมากๆอร่อยทะลุโลกโอ้โหผมคงดีใจขนาดนั้นนะครับผมกลัวเขาจะบอกว่ามันอร่อยเกินคาดหรือเปล่าก็เลยไม่กล้าทาให้เขากินเนาะครับจริงๆผมอยากทําให้เขากินเนาะแต่บังเอิญผมอยู่คนเดียวกีนะแต่ว่าเพื่อนๆอยู่<ว>ข้างๆก็เลยหลบ<ว>กันอยู่อ่ะมันมักมาไม่หน ครหมอหนุ่มเป็นคนพูดแบบฉะฉานพูดแบบไม่หยุดนะครับท่านหมอหนุ่มพูดไม่หยุดนะรอบรองครับพูดน้ำไหลไฟดับนะครับช่องหมอหนุ่มเห็นชัดช่องอื่นครับครับผมนี่ครับอยู่ตรงนี้กันนะครับอยู่กับปูปริกิตนาคลาดครับผมสวัสดีครับสวัสดี